เฮามีหยังเฮาก็ประยุกต์ใส่อันนั้นล่ะเนาะ ประหยัด
โอ้โห
เฒ่ามาแล้วติเฒ่า
เจ้าเฮ็ดหยังเดี๋ยวเนี่ย
ข่อยก็สิเอาหยวกกล้วยตั๊ว เฮ็ดแนวกินสู่เจ้ากินมื้อแลงเนาะ
เฮ็ดหยังกินล่ะ
ฮะ
เฮ็ดหยังกิน
แกงแล้วก็หมกพร้อมแล้วนะ
โอ้ย เฒ่า
เป็นหยัง
ว่าบางหันกะหน่อไม้ มันได้สิพากินกล้วยอีกแล้วบัดนี้
เอ้า
โอ้ย หยวกกล้วย
เออ กินแกงหยวกกล้วยนี่ล่ะ อย่าสะจ่มเนาะเฒ่า มีหยังก็กินอันนั้น เป็นหยัง ต้นกล้วยบ้านเฮามันหลายเนาะ
โอ้ยเนาะ อันเนี่ยเถิกน่ะบ่มีติ คือบ่เฮ็ดให้ข่อยกินแหน่ ลาบเนี่ยไปจังซั่นน่ะ
โอ้ย เฒ่า อย่าจะไปกินหลายลาบเนี่ยน่ะ มันบ่ดีต่อสุขภาพ กิน
โอ้ยเนาะ
พืชกินผักเนี่ย
คันว่าบางหันกะหน่อไม้ บัดนี้สิมาเล่นหยวกกล้วยอีกแล้ว โอ้ย กูเบื่อหลายเด้อเนาะ
เอ้า หยวกกล้วยกำลังหลายแหม พุ่นแหม ไปปากลากอยู่แหม
ข่อยบ่อยาก ข่อยเบื่อ
ว้าย โอ้ พ่อใหญ่นี่บ่รู้จักอีหยัง
ปิ้งเนี่ย ปิ้งซี้นบ่มีหรือ
ข่อยว่าสิบ่เว้าสู่ฟังโลดนี่ ข่อยว่าสิบ่เว้าสู่ฟังโลดนี่ ข่อยอดบ่ได้ ข่อยสิเว้าซะดอก จะแม่นบ่รู้จักหยังคักพ่อใหญ่นี่
บ่อยากหลายฮ้ายเว้ย
เจ้าบ่รู้จักติว่าเป็นหยังข่อยจั่งเอาหยวกกล้วยมาแกงสู่เจ้ากินเนี่ย รู้บ่
บ่รู้ละ เว้ามา มีหยัง
โอ้ย เฒ่าย้อนเกิดโดนอีหลี บ่รู้จักหยังเลยเนาะเจ้านี่ เพิ่นพาว่า โบราณเพิ่นพาว่า คันกินแกงหยวกกล้วยหรือกินหยวกกล้วยหลายๆ นี่ ของสิใหญ่ ของสิใหญ่เฒ่า ใหญ่แล้วก็แข็งดี เออ เออ
เอ้า ข้อยคือบ่เคยได้ยินเฒ่า
อันนั้น เฒ่าย้อนเกิดโดน เออ เฒ่าย้อน
ผู้ใดพาว่าเดี๋ยวนี้
โอ้ย ผู้ใดเขาก็พาว่าแต่ตึมๆ ล่ะ ก็บ่เป็นหยัง คันบ่อยากของใหญ่ ข่อยเอา
เดี๋ยว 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 อยากกินอยู่
ก็ข้อบ่อยากให้เจ้าของใหญ่ซั่นเด้ เห็นเจ้าจ่มว่ามันน้อย มันน้อย มันน้อย ข่อยอยากให้มันใหญ่ เห็นเจ้าจ่มน่ะ ซั่นข่อยเอาไปถิ่มนะเฒ่า
เดี๋ยว เดี๋ยว ฮะ อย่าเอาถิ่ม ข่อยสิกิน
กินหยัง
กินแกงหยวกกล้วย
อันแน่ วันหนึ่งยังจ่มให้ข่อยอยู่เลย บ่ต้องดอก บ่ต้อง บ่ต้อง ข่อยเปลี่ยนใจแล้ว
ข่อยสิไปเอาอีกต้นหนึ่งก่อน
ฮะ
เอาอีกต้นหนึ่ง
ต้นเดียวก็พอเฒ่า ต้นเดียวก็พอ บ่ต้องตัดมาอีก
ย่านบ่ใหญ่ ย่านมันบ่ใหญ่
ไอ้กินซุมื้อเอาก็ได้ แต่ว่ามื้อนี้เอาต้นเดียวก็พอ
เอาอีกต้นหนึ่งก่อนเฒ่า
พอ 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 พอ
พอหรือ
พอ พอ โอ้ย ฟ้าวเลยเนาะบาดทีนี่
ใหญ่อีหลีเด้
โอ้ย
อย่าตั๋วเด้
แข็งพร้อม
เด้
เออ ทั้งใหญ่ทั้งแข็ง
มันสิแข็งคือนี่นี่เนาะ
เออ แข็งคือนี่ล่ะ
เอา เฒ่า กิน กิน กินกันนะ
กูบ่ว่าจังซี่กูก็เลยสิได้ไปซื้อเนี่ย
กิน กิน กิน
ซื้อเถิกมาให้มันกินเนาะ
โอ้โห ใหญ่แท้ละกูบาด
ใหญ่เฒ่า ใหญ่ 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 ใหญ่
กิน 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 กิน
กินแกงหยวกกล้วยนี่ล่ะเฮา
เออ ดี ดี ดี
ต่อไปนี่อาทิตย์หนึ่งสิจัดจักหยวกกล้วย
เอา บ่เป็นหยัง กินเบิดปีก็ได้ว่าแต่ใหญ่ อยากใหญ่
ประหยัดงาน แค่เงินบ่ได้ซื้อเลข
ไม่หยังเกาะ
ฮะ
หยังเกาะ
อ๋อ มันสิได้ใหญ่ เอกเปก เอกเปก
ไปเฒ่าไป
ไป ปอก ปอก เฒ่า ปอก
ปอก ปอกนี่เลยดิ
ปอกนี่เลย
เอาก็บ่กินเบิดโลด
บาดนี่ก็ยังว่ากินหยวก กินหยวก